นับจากวันนี้นะคะก็เป็นเวลา ห้า วันกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะประกาศพร้อมที่จะให้ผู้ที่เคยสนับสนุนขั้วอำนาจเก่าเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อโอกาสในการทำงานร่วมกันค่ะและตอนนี้ก็ยังได้มีการวางแผนปรับโครงสร้างสมาคมกีฬาฟุตบอลใหม่ทั้งหมดด้วยค่ะ ในการทำงานเร่งด่วนตามแผนการบริหารของคณะผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการปรับปรุงองค์กรให้เป็นองค์กรธรรมาภิบาลนะคะตำแหน่งสำคัญนอกจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงแล้วนะคะโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลเป็นอุปนายกสมาคมฝ่ายเทคนิคค่ะพลตำรวจโทพิสันจุน ดิลกนะคะเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะรับตำแหน่งนี้ควบไปกับการดูแลลีกภูมิภาคด้วยนะคะซึ่ง ในการเข้ามารับตำแหน่งจะต้องเข้ามาเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องบัญชีงบดุลการทำสัญญาทุกประเภทต้องโปร่งใสจะมีการแถลงข่าวเปิดเผยกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการด้วยถ้าหากทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนการปรับปรุงการทำงานของผู้ตัดสินและการแข่งขันก็จะควบคุมโดยคณะกรรมการพัฒนาผู้ตัดสินและควบคุมการแข่งขันด้วยนะคะซึ่งพลตำรวจเอกสมยศก็จะนั่งเป็นประธานด้วยตนเองจะดึงผู้ทรงคุณวุฒิจาก เอ เอฟ ซี มาเป็น ซี อี โอ นะคะเป็นผู้ตัดสินที่เคยทำงานแล้วในต่างชาตินั่นเองนะคะแล้วก็มีคณะทำงานอีกห้าคนซึ่งคาดว่าหมายว่าอาจจะมีเปาแป๊ก ร่วมอยู่ด้วยนะคะ จะตั้งคณะกรรมการบริษัทจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองด้วยนะคะซึ่งจะเป็นการตั้งบริษัทใหม่เพื่อให้มีความเป็นธรรมและก็บริหารสิทธิประโยชน์โดยพลตำรวจโทพิสันจะเป็นประธานบริษัทนะคะและแน่นอนว่าการตั้งคณะผู้บริหารบริษัทจัดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์หรือว่า พี แอล ที และดิวิชั่นหนึ่งตอนนี้ประธานบริษัท ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อนะคะแต่ว่าทำงานในแวดวงราชการพลตำรวจเอกสมยศได้แอบบอกดิฉันไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนจะนั่งในตำแหน่งประธานนั้นจะมีคุณสมบัติที่ดีพร้อมหรือไม่พลตำรวจเอกสมยศบอกว่ารับประกันได้เลยค่ะว่าคนที่มานั่งตำแหน่งนี้จะเป็นที่ฮือฮาอย่างแน่นอนนะคะนอกจากนั้นในในบริษัทของพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์นั้นก็จะมีผู้บริหารอีกสองคนที่มาช่วยดูแลเรื่องการบริหารรวมถึงมาดูแลเรื่อง
การเลือกตั้งจะออกมาแบบถล่มทลาย
Club Licensing ด้วยค่ะซึ่งจะมาช่วยทำงานให้บริษัทพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์ซึ่งเป็นบริษัทใหม่แทนบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกนะคะให้เป็นบริษัทที่มีความเป็นธรรมและมีการประสานงานร่วมกับทุกสโมสรมากที่สุดเพราะว่าทั้ง สิบแปด สโมสรจะมาเป็นคนช่วยบริหารงานในบริษัท พี แอล ที นั่นเองค่ะ